สวัสดีครับผมเป็นไกด์ วันนี้เราจะไปรับนักท่องเที่ยวไปชมภูเขาไฟกัน ไปกันเลย และเราจะไปเยี่ยมชมภูเขาไฟกับนักท่องเที่ยวอีกหกคน โดยนับหัวแถว สอง สาม สี่ ห้า คนที่หกไปไหนแล้วครับเนี่ย ไปหาคนที่หกกันก่อนนะครับ คนที่หก นักท่องเที่ยวครับ อยู่ไหนครับเนี่ย
อ้าว เคเวลาโว โอ Hola amigo โอ้เพื่อนผมผมหลงทางผมมาปล่อยซิมสองผมหาพวกคุณตั้งนาน โอ้
เพื่อนไปไหนมาครับ
เนี่ยผมมาปล่อยซิมสองครับเพื่อน
เราไป เดินทางไปหาภูเขาไฟกันดีกว่า นี่เป็นใบชะมวงคามสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ เรามา ด้านฝั่งนี้เป็น ใบ อะไรก็ไม่รู้เป็นหญ้าเขียวอ่อน และนี่คือ ทะเลสาบเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุดของ
ไกลครับเพื่อนตาม
ประเทศเรา เอารีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะถึงกันแล้ว เราต้องข้าม แอ่งน้ำนี้ไปเพื่อพบกับภูเขาไฟลูกที่ใหญ่ที่สุด ของทวีปเรานะครับ อ๋อระวังกันด้วยนะครับนักท่องเที่ยว ข้ามไปทีละคนนะครับ ครับครับ และเราก็มาถึงกันแล้วนะครับภูเขาไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดของทวีปเรา โอ้ ไปครับเราจะเข้าไปรับชมกันใกล้ๆเพื่อเพิ่มความอันตรายมากขึ้น
เฮ้ยนั่นอะไร
ครับ
เฮ้ย
นี่ก็คือ ที่ที่ใกล้ที่สุดที่เราสามารถเข้ามา
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยไกด์ครับมีอะไรครับเนี่ยตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ภูเขาไฟของเราระเบิดขึ้นอีกแล้ว ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะรีบกลับไปที่เมืองของเราก่อนก่อนนะครับ
ไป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 
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เราต้องขึ้นมาอยู่ที่สูงเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงอันตรายจาก ลาวาและแมกมาที่กำลังปะทุนะครับ ตอนนี้เราต้อง โทรขอความช่วยเหลือจาก ผู้ อันนี้อะไรวะ ภูเขาไฟ กำลังระเบิดอยู่เราต้องขอความช่วยเหลืออย่างด่วนเลยนะครับ นักท่องเที่ยวพอจะมีโทรศัพท์ไหมครับ
มีครับมีครับ
โทรขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับจะโทร อ๋อโทรไม่ได้ครับตังค์หมด
ด่วนเลยครับด่วนเลยครับ
ตังค์หมด
ฮัลโหลครับ ขอความช่วยเหลือนะครับตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดครับ
ประเทศอยู่ต่างประเทศ เขารู้เรื่องไหม
โอเคครับพี่
เกือบตาย แผ่นดินไหวใกล้ภูเขาไฟชื่อดัง ภูเขาไฟทะลุ ลาวาทะลัก นักท่องเที่ยววิ่งหนีอลหม่าน กับผมเหงียนเหล่าโต๊ะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภูเขาไฟระเบิด การเฝ้าระวังก่อนเกิดภูเขาไฟระเบิด อันดับแรกนะครับ ต้องศึกษาวิธีการปฐมพยาบาล ติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ สอง การปฏิบัติตนขณะเกิดภูเขาไฟระเบิด อันดับแรกคือต้องควบคุมสติ ให้อย่าตระหนก หลบในสถานที่ที่กำบังมิดชิด สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น หลีกเลี่ยงอันตรายจากลาวาไปให้ไกลที่สุด การปฏิบัติตนหลังเกิดภูเขาไฟระเบิด ตรวจสอบตนเองและบุคคลใกล้เคียงว่าบาดเจ็บหรือไม่ ใส่เสื้อผ้าและรองเท้าที่รัดกุมมิดชิด เพื่อป้องกันเศษวัสดุ ติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เอาละครับ ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
โอ้น้องน้องน้องวิ่งเข้าไปเข้าไป หนีไปที่ปลอดภัยหนีไปที่ปลอดภัยหนีไปที่ปลอดภัย